Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้ค่ะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถกันนะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ ตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ กับคันนี้กันเลยค่ะ JAECOO ไฟว์ อี วี ค่ะ รถกระแสมาแรงณตอนนี้ณวันนี้กันเลยนะคะ และคันนี้ค่ะ สีเขียวรุ่นหายาก rare item ของเรากันเลยนะคะ นี่เลย สีสวยสะดุดตามากๆเลยนะคะ วิบวับกันเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยปุ้มปุ้ยล้างรถและเคลือบสีกันให้อย่างดีกันเลย มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ สีสวยไหมล่ะคะสำหรับสีเขียวหายากคันนี้ที่ไหนไม่มีที่ปุ้มปุ้ยมีนะคะ ก็ทักหาปุ้มปุ้ยกันได้เลยค่ะ และคันนี้นะคะจากด้านหน้ามานะคะ เราทำความทำความสะอาดกันเรียบร้อยอย่างดีแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะและฟิล์มค่ะปุ้มปุ้ยก็บริการติดตั้งฟิล์มกันให้แบบนี้กันเลยค่ะ ต้องการความเข้มแบบไหนนะคะ บอกปุ้มปุ้ยกันได้เลยค่ะ มาชมด้านในกันค่ะ นี่เลยค่ะ และด้านในนะคะทำความสะอาดดูดฝุ่นกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ฆ่าเชื้อกันให้อย่างดีเลยปูผ้ายางกิ๊บๆกันแบบนี้ด้วยนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานค่ะ ตอนนี้ต้องรีบจองกันเลยนะคะสำหรับ JAECOO ไฟว์ อี วี ค่ะ ตอนนี้คิวจองถล่มทลายนะคะ รุ่น rare item ของเรานะคะ นี่สีเขียว มาชมด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังค่ะนี่ทำความสะอาดกันเรียบร้อยแล้ว ปูผ้ายางกันให้อย่างดีแบบนี้เลยนะคะ งานกิฟงานเนียบให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลกันเลยค่ะ JAECOO ไฟว์ อี วี รถกระแสมาแรงณวันนี้กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะคะ แม็กยางนะคะ ก็ทำความสะอาดกันเรียบร้อยกันอย่างดีเลยค่ะ เรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยด้านท้ายรถกันเลยค่ะ นี่ด้านหลังก็ทำความสะอาดกันอย่างดีเรียบร้อยเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะก็จะมีฝาครอบนะคะ ปิดสัมภาระกันนะคะ ปูผ้ายางด้านท้ายกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ปุ้มปุ้ยก็เตรียมพร้อมกันให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสาย Emergency ชาร์จสายฉุกเฉินนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินอุ่นใจพร้อมเดินทางกันเลยค่ะ นี่ค่ะ งานกิ๊บๆกันแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ JAECOO ไฟว์ อี วี ค่ะ พร้อมส่งมอบนะคะ ถึงขั้นเจ้าของรถกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น JAECOO ไฟว์ อี วี นะคะ หรือรุ่นอื่นๆใน JAECOO นะคะ Omoda ค่ะ ให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานดูแลได้เลยค่ะ จะดูแลเตรียมรถเตรียมความพร้อมกันอย่างดีค่ะ ออปชั่นแน่นๆนะคะ โปรโมชั่นพิเศษแน่นอนค่ะ ทุกรุ่นกันเลยโทรหาเบอร์ตรงปุ้มปุ้ยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง ส สามสี่ ค่ะ ฝากติดตามในทุกช่องทางกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจค่ะ Omoda Jaecoo โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางกันด้วยนะคะ ก็จะมีรถสวยๆให้ชมกันแบบนี้ โปรโมชั่นถึงใจแน่นอนในทุกรุ่นค่ะ อยู่ที่ไหนก็รับรถออกรถได้ จัดทำไฟแนนซ์ฟรีถึงที่บ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านได้ ถ้าท่านไหนไม่สะดวกเดินทางมานะคะ และคันนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ JAECOO ไฟ อี วี ค่ะ งานกิฟงานเนี้ยบให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลค่ะ